สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Rattiya Embroidery นะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบหกจุดสาม นะคะ ซึ่งอิ๋วได้เกริ่นไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะมาทำดอกดอกตูมนะคะ ทีนี้เนี่ยอิ๋วก็เลยอยากจะแค่แก้ไขดอกตูมนิดนึงนะคะ แล้วอิ๋วก็เลยใช้เอ่อไดร์เป่านะคะ ลบไปก่อนนะคะ เอ่ออิ๋วจะแก้ไขว่าอิ๋วจะให้มันเป็นแบบเตรียมบานนิดนึงนะคะ ก็คืออย่างนี้นะคะ อ่าจะเป็นลักษณะตูมแบบนี้นะคะ พอดีวันนั้นวาดเร็วไปหน่อย ก็คือหนึ่งจะมีกลีบตัวนี้หนึ่งกลีบนะคะ แล้วก็มีแบบที่มันเหมือนกำลังจะบานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ ทำแบบนี้ไปนะคะ โอเค โดยเราจะใช้สีเขียวในชั้นที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่เราจะใช้สีเขียวนะคะ แล้วก็ไล่สีให้อ่อนขึ้นส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีปลายตรงนี้ที่เราจะใช้ไฮไลท์ด้วยสีชมพูนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตอนนี้อิ๋วจะใช้เบอร์ สองห้าสามห้า นะคะ ซึ่งเป็นสีเขียวนะคะ ที่ใกล้เคียงกับเฉดนี้นะคะ ใกล้เคียงกันมาทำตรงนี้ก่อนนะคะ สามกลีบตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตรงนี้ก่อนนะคะ กลีบกลางนะคะ เราจะเริ่มกลีบกลางก่อนนะคะ
อืม เริ่มไม่เชื่อตอนที่คนบอกว่าเออทางโรงพยาบาลวันที่ไลฟ์สดไปแล้วเนาะ ทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่มีข้อมูลการ
ทำขอบให้โค้งตามที่เราวาดนะคะ
แล้วเขาก็ ท้องโตแบบ โตอยู่แค่นั้นนะไม่โตเพิ่มแล้วพี่เป็นหกเดือนเลยไปหา
นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะมาขึ้นดอกตรงนี้ให้ แล้วก็ตรงนี้ให้นะคะ คือลักษณะของงานปักแบบนี้ก็คืองานปักที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ เราก็จะทำไปแบบนี้ เพียงแต่เดี๋ยวเรามาไล่เฉดสีเท่านั้นเอง เราเลือกเฉดสีแล้วก็มาไล่เฉดสี มันเราก็จะได้ดอกบัวตูมแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้อิ๋วก็ทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาขึ้นตรง กลีบนี้กันนะคะอิ๋วก็ทำเป็นกลีบที่สองแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอิ๋วจะทำยังไงให้จะทำยังไงให้เห็นรอยแบบนี้ชัดเจนนะคะว่าเป็นหนึ่งกลีบอันนี้คือกลีบที่สองอันนี้คือกลีบแรกนะคะเห็นความชัดเจนตรงนี้แล้วก็สามารถแบ่งแยกได้ด้วยว่ามันเป็นคนละกลีบกันเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราปักเนี่ยมันอาจจะแบบดูกลืนกันไปหมดนะคะดูไม่ดูกลืนกันแบบนี้ค่ะดูไม่เหมือนว่า เป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าดูไม่เหมือนเป็นกลีบเลยเดี๋ยวอิ๋วจะบอกให้ฟังนะคะว่าวิธีการก็คือ เวลาเราปักค่ะให้เราเอาเข็มของเรานะคะปักลงตามขอบของ กลีบนี้นะคะมันก็จะแบ่งได้เองนะคะตอนนี้อิ๋วจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะอิ๋วปักไปแล้วสามกลีบนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าอย่างกลีบนี้เนี่ยกับกลีบนี้จะมีการแบ่งแยกชัดเจนจะดูออกชัดเจนเลยว่าอันนี้คือหนึ่งกลีบนะอันนี้คือหนึ่งกลีบนะแต่สองกลีบนี้เนี่ยจะดูไม่ชัดนะคะเดี๋ยวอิ๋วจะทำให้ดูนะคะว่าเราจะทำยังไงให้มันชัดเจนแบบกลีบนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือว่าเราจะต้องกำหนดนะคะเราจะต้องมองออกนะคะว่าภาพของอันแรกเนี่ยกลีบเนี้ยกลีบหลักของเราเนี่ย มันจะจบที่ตรงไหนนะคะของอิ๋วก็คือตรงนี้นะคะขอบนี้นะคะขอบมาอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ นะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเราได้ตรงนี้แล้ว เราก็จัดการใช้เข็ม ที่จะ กำหนดคือให้ปักไปตรงที่หลักของเขาเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะปักอย่างนี้ให้ดูนะคะนี่นะคะให้ดูให้ให้ดูอย่างนี้ก่อนนะคะ ปักให้มันเป็นเส้นคมมากๆเลยให้มันเป็นฝีเข็มที่คมก่อนนะคะ ถมไปเรื่อยๆก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแก้งานตรงนั้นอีกทีนึงแต่ตอนนี้เราปักให้มันดูว่าคนละกลีบนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสังเกตเห็นไหมคะ เราปักให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ คือบางคนเนี่ยอันนี้อิ๋วจะทำให้ดูชัดๆนะคะแต่ถ้าบางคนเนี่ยถ้าเขาเนียนๆเนี่ยเขาก็จะแบบว่า ค่อยๆไล่มาแต่อิ๋วจะให้ดูชัดๆก่อนนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะขอบมันอยู่ตรงนี้ปักลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ปักลงไปอีกนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะเริ่มเห็นรอยมันแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะเราดูดีๆนะคะแล้วก็ปักลงไปค่ะเห็นไหมคะ เริ่มเห็นไหมคะว่าเริ่มเริ่มจะรู้แล้วว่าเป็นกลีบไหนแต่ตรงนี้ยังไม่สวยเราก็ถมมันค่ะค่อยๆถมมันไปแต่ตรงนี้เราอยากจะให้ความความคมชัดมันอีกแล้วก็ทำอีกนะคะตรงนี้ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะคะก็กดลงไปเลยค่ะ เห็นยังคะ อ่า ได้กลีบอย่างที่คุณได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ถมมันเลยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยมันลงนะคะ เกลี่ยมันลงที่มันชัดเจนมากๆ แล้วก็เกลี่ยมันลงไปเลยเนาะ ต่อนะคะ เราก็พยายามกลบตรงนี้ค่ะ กลบงานของเราตรงนี้นะคะ
ติดเชื้อหนึ่งคนใช่ไหมคะ แล้วพี่ชายเนี่ยได้ร่วมพูดคุยกับผู้ติดเชื้อทุกวัน และพี่สาวก็ได้คุยกับพี่ชายด้วยอะค่ะ อย่างนี้นับว่าเสี่ยงสูง
อ่ะ อันนี้อิ๋วให้ดูชัดๆนะคะ ว่าเราจะใช้วิธีอย่างนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ต่อไปเราจะใช้สีนี้ในการทำตรงนี้นะคะ เพื่อไล่เฉดมันไปนะคะ ก็วิธีเดียวกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้อิ๋วก็ทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะมาขึ้นสีขาวนะคะ อิ๋วจะใช้สีขาวขุ่นหน่อยนะคะ ของอีนัทสองหกห้าศูนย์ <coughs> แล้วก็กำลังจะเริ่มทำตรงนี้แล้วนะคะ เอ่อ ก็ใช้ อิ๋วจะใช้สองเส้นให้มันชัดนะคะ คือจริงๆก็ใช้เส้นเดียวได้แต่มันช้า อิ๋วก็เลยคิดว่าอิ๋วจะใช้สองเส้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้กดเข็มลงไปตรงขอบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ขอบตัวนี้ค่ะ กดเข็มลงไปนะคะ จะได้ มันจะได้ดูเป็นขอบ มันจะได้ดู เอ่อ เขาเรียกว่าชัดเจนนะคะ
อย่าโมโหโทโสไปเลย
นี่นะคะ
พี่เข้าไปพักข้างในก่อนเถอะ นะพี่นะ
นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ
อย่าพูดเรื่องไปกู้เงินเพิ่มอีกเลย พ่อก็เสียใจที่น้องต้องไปเป็นทาสจนตรอมใจ เป็นไป ต่อไปไม่พูดเรื่องเงินเพิ่มอีกแล้วล่ะ
นะคะ ทำไปค่ะ จริงๆคนอื่นถ้าเกิดว่าเอ่อ ทุกคนเอ่อเพื่อนๆเทียบสีเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเทียบสีได้ดีกว่านะคะหรือว่าจะเลือกสีอื่นก็ได้นะคะอิ๋วไม่ว่าอะไรนะคะคือเราไม่จำเป็นต้องใช้แบบอิ๋วนะ อิ๋วจะเลือกสีที่อิ๋วมีอยู่เพราะว่า ช่วงนี้โควิดเนาะอิ๋วก็ไม่ได้ค่อยได้เข้าไปในเมืองนะคะยกเว้นแบบมีอะไรจำเป็นจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไหมที่อิ๋วมีอ่ะสีอะไรอิ๋วก็จะใช้มันไปก่อนนะคะ ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ไปซื้อเพิ่มเลยนะคะสีไหนที่ขาดไปก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะก็คือ ใช้อันเก่าอย่างเดียวนะคะตอนนี้ อ่ะแล้วตรงนี้เราก็ ปิดมันให้ดีนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไฮไลท์ด้วยสีชมพูอีกทีหนึ่งนะคะให้รู้ว่าเออมัน นะคะอ่าตอนนี้ก็เสร็จแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวอิ๋วจะเห็นไหมคะสีมันก็จะไล่ๆไปนะคะเดี๋ยวอิ๋วจะเอาสีชมพูอ่อนๆนะคะ อิ๋วจะเอาสีชมพูอ่อนๆในการที่จะแบบว่าทำทำทำปลายมันนิดนึงนะคะ ครั้งแรกจะเอาสีเข้มอยู่เหมือนกันแต่แบบเอาสีอ่อนๆดีกว่าเนาะ ใช้สองเส้นนี่แหละค่ะเร็วดี <laughs> ก็ใช้สองเส้นนะคะ นี่นะคะวิธีการไฮไลท์นะคะเราก็ ปักตรงหัวมันเลยนะคะแล้วก็ลงไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะแทรกๆเข้าไปค่ะ
ไอ้เที่ยงพลาดปกติของท่านเจ้าคุณหายดีแล้วล่ะ ประเดี๋ยวนักมวยของฉันชนะจะหาว่าไม่สมศักดิ์ศรี
ถ้านับจากแปดวันคงหายดีแล้วกระมัง และถึงแพ้
อืม
ฉันก็ไม่เอามาเป็นข้ออ้างหรอก
คืนนี้ฉันจะจัดหาที่นั่งให้ท่านเจ้าคุณมาดูกับฉันก็แล้วกัน
คืนนี้ฉันคงไม่ได้มาดูมวยหรอก
ทำไมเล่า ท่านเจ้าคุณฝึกไอ้เที่ยงมากับมือจะไม่ดูสักหน่อยหรือ
คืนนี้ เป็นเลิกส่งตัวเข้าหอ ฉันก็เลย
ไม่น่าเล่าเอาเถอะฉันเข้าใจ
นี่นะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ
มีราชการ
สำหรับดอกตูมของอิ๋วก็จะเสร็จแล้วประมาณนี้นะคะเดี๋ยว คลิปหน้านะคะเราจะมาเคลียร์ตัวนี้กันก็คือดอกบัวนะคะก็ถือว่างานก็จะสำเร็จแล้วนะคะ ก็คืออิ๋วจะสอนปักดอกบัวหนึ่งกลีบนะคะ ดอกบัวหนึ่งกลีบแล้วก็จะมาทำเกสร เท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆก็ ไปทำตรงนี้มาให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยกลีบเดียวนะเราก็รู้แล้วว่าเราจะทำยังไงนะคะ แต่ว่าถ้ามาทำรอนานเนี่ยมันจะไม่เสร็จสักทีนะคะ แล้วคลิปมันก็จะยาวมากนะคะ ตรงนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ดอกบัวนะคะ ดอกบัวตูมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามอิวได้นะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้อิวก็ต้องขอปิดคลิปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้อิวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปฝึกฝนกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ